ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผม RPB นะครับ อยู่กับเกม LINE Rangers เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมได้ไปสุ่มได้ชิออนมานะครับ บอกเลยว่าหมดไปเกือบ 2,000 รูบี้นะครับผม เราจัดแพ็ค 900 988 นะครับ ที่มันเป็นแพ็คที่ซื้อแล้วจะได้ประมาณ 1,900 รูบี้นั่นเองนะครับผม อันนี้ผมก็ใส่เกียร์ตามที่มีก่อนนะครับผมชิองนั่นเองนะครับผม ไหวพริบธาตุไฟนะครับ พลังโจมตีตอนนี้ก็อยู่ที่ 5 ล้านนะครับผม skill 1นะแฮกระบบนะครับเพิ่มอัตราใช้ทักษะ 40% นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 40%ของพลังชีวิตทั้งหมดต่อวินาทีนะครับ เป็นเวลา 7 วินั่นเองนะครับผม แล้วก็มา skill damage นะครับ ปล่อยพี่น้องที่มันเป็นรูปแมวนะครับ พี่ในครอบครัวมันจะมีไอตัวที่เป็นแมวที่แบบเขาใส่เสื้อกันหนาวแมวนะครับ ออกไปเป็นการโจมตีนะครับ หรือเขาชื่อว่าเคนโกะนะครับผม เรียกเคนโกะออกมาโจมตีนะครับผม skill นี้ก็จะยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับ แล้วก็ทำการชะงักศัตรูหรือ stun ศัตรูเป็นเวลา 7 วินั่นเองนะครับผมแล้วก็ลดอัตราการหลบทักษะของฮีโร่นั่นเองนะครับผมของศัตรูฝ่ายตรงข้ามนะครับ 60% เนาะแล้วก็มีสร้างความเสียหาย 46 เท่านะครับ skill นี้ก็เห็นเขาบอกว่ามันข้ามหลังนะครับ ข้าม 2 ถึงข้าม 3 นะครับ แต่ข้ามน่าจะข้ามแค่ 2 หรือเปล่าที่ผมทดลองมานะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันนะครับผม แต่ตอนนี้ผมก็ปั้นทั้ง 2 ตัวเป็นร่าง Hyper Max นั่นเองนะครับ ปั้นได้ทั้งคู่แล้วนะ แต่เกียร์ก็ใส่ตามที่มีไปก่อน ตอนนี้ผมพยายามรอเกียร์โดนแน่นอนเนาะ เพราะตอนนี้รหัสผมมันเล่นมายังไม่ถึง 4 เดือนดีเนาะ มันยังไม่ถึงรอบที่มันเป็นอะไรอะที่มันมีเกียร์โดนแน่นอนเยอะๆนะครับ ก็รหัสนี้เล่นมาประมาณ 101 วันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปรีวิวชิองในด่าน300 เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม เราจะมารีวิวที่ 396 นั่นเองนะครับผม ผมจัดไว้อยู่ทีม 4 ผมขอไปดูก่อนนะครับ เห็นเขาบอกว่ามันก็ไล่เวทไวนะครับผม เดี๋ยวเรารอให้บอสนกมันออกมาสักแป๊บนึงนะครับ ประมาณนี้ ปุ๊บ โอ้โห stun แบบ ขนาดผมไม่มีโดนแน่นอนนะ แต่แบบมัน stun พวกฮีโร่อะไรพวกเนี้ย พวก stun อะไรแบบแม่นมากนะ โจมตีประมาณ เมื่อกี้โจมตีไป2ทีแล้วเนาะ ใช้ skill ไป2ที แต่โดนสถานะก็โดนไม่ค่อยง่ายนะ โอ้ โดน stun ช่วยนิดนึง ปึ๊บ ไม่ทันบอลนกได้โจมตีก่อน <laughs> โอเคครับ skill ก็จะประมาณนี้เนาะ แฮกระบบเป็น skill 1 แล้วก็ skill 2 จะเป็น skill damage นั่นเองนะครับผม ก็มีความแรงในระดับหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมขอเอาไปลองตีกับเพื่อนดีกว่า เดี๋ยวเราไปใน PVP เนาะ ผมขอ เดี๋ยวดูทีมที่สามารถตีได้ก่อน โอ้ยทีมนี้ งั้นเรามาลองกับทีมนี้กันนะครับผม เอ๊ะ เมื่อกี้มีตัวบินไหมเอ่ย ไม่มีเนาะ ไม่มีตัวบินเนาะ ผมจะเป็นทีม5นะครับ ตอนนี้ผมมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวที่สามารถ คนนิ่งพักพวกได้ประมาณ4ตัวนั่นเองนะครับผม มีสูตรรับลำดับดันเจี้ยน2ตัว แล้วก็มีโยซากุระอีก2ตัวนะครับผม เซนคูนี่ก็จะเป็น ป่วนสตันผลักกับหลังมากกว่าเนาะ บอสมืดก็จะเป็น damage หลักของผมนั่นเองนะครับผม ตัวแท้งจะเป็น ไคออนนะครับผม มาลองกันนะครับผม เกมนี้ ผมจะเปิด auto ไปเลยแล้วกันนะครับ มือผมมันอาจจะ เล่น ผมก็ว่าเมื่อกี้ ทำไม คลิปมันเงียบๆนะครับผม คือ ผมอยากจะบอกว่าผมกดไป2เกมหรือเปล่า <laughs> เมื่อกี้ แล้วแบบมันไม่ได้อัดนะครับผม <laughs> ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็แบบชนะมาเดี๋ยวให้ดูย้อนหลังนะครับ ว่าโคลนนิ่งพัดมันติดขนาดไหน เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ดูมันเด้งแบบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนต้นเกมมันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ เรียกออกมาปุ๊บ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม แบบ มัน บิงออกมาบิงออกมาเลยนะครับ แล้วแบบผมมีโคลนนิ่งพัดประมาณ4ตัวมันเลยรู้สึกว่าแบบตัวเลยเรียกออกมาดูดิครับ มันโดดลงมาโดดลงมา เนี่ยโดดลงมาอีกแล้วครับ แบบมีโคลนนิ่งพัด4ตัวแล้วทำให้แบบ เราแบบมีกองทัพแบบไวมากขึ้นนะครับผม ผมรู้สึกว่าทีมผมมันมีโคลนนิ่งพัด4ตัวมันทำให้การ เติมจำนวนตัวใน Ranger มันเพิ่มขึ้นไวมากนะครับผมเดี๋ยวดูอีกเกมหนึ่งครับ47เมื่อกี้ ที่เราเจอกับอันต้า47ครับดูดิครับเพิ่งต้นเกมเมื่อกี้แบบมันเด้งออกมาเด้งออกมามันไม่เหมือนกับ หยุดเวลา กับไอเพิ่มแร่ 1,000 นะครับมันต้องรอเวลา10วิมันถึงแบบจะออกผลเนาะแต่อันนี้แบบเริ่มเกมมาปุ๊บมันก็ ขึ้นมาให้เลยนะครับผมดูดิครับแบบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วแบบตัวเขาก็เรียกออกมามันโดดออกมาเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน ดูดิแบบทำให้กองทัพของเราแบบมันเพิ่มขึ้นไวมากนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอลองไปตีกับเพื่อนอีกหนึ่งเกมนะ อันนี้เดี๋ยวผมขอดูเอารหัสนี้เลยแล้วกัน ผมขอตีกับเพื่อนผม1เกมนะครับผม วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับอยากให้มาดูว่าการ combo ของโคลนนิ่งพัดประมาณ4ตัวมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมเพราะตอนนี้มันมีชิออน แล้วก็มีของไทโยมาเพิ่มในทีมผมนะครับมันทำให้การแบบเรียกตัวของทีมผมดูดิมันออกมาไวมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราแบบไม่ต้องเปลืองแร่ในการเรียกมากนะครับ เพราะแบบเราเรียกออกมาเราก็ไม่ต้องใช้แร่มันทำให้แบบ Ranger เราเพิ่มขึ้นมากขึ้นแล้วก็มี damage ในการปิดสกอร์ของ Ranger ฝั่งนู้นนะครับ ขนาดแบบเขาพัด item มาผมก็ ไม่ต้องใช้ item นะครับ ผมก็สามารถตอบโต้เขากลับได้ครับ การมีโคลนนิ่งพัดมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือทำให้เรา เรียก Ranger ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ แต่ข้อเสียมันก็คือมันไม่มี combo กับตัวอื่นได้เนาะนอกจากจะให้ตัวที่แบบเป็น combo หลักๆเอามาแล้วก็เอาโคลนนิ่งพัด เอามาเป็น combo รองนะครับแบบเอามาคอยช่วยเรียกพวกที่แบบเป็น combo ตัดแร่ แล้วก็ตัดเกิดนะครับทำให้เราตัดแร่ฝั่งตรงข้ามได้มากขึ้นเนาะหรือตัดเกิดได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ มันจะเป็น combo ที่สนับสนุนกันมากกว่านะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเพราะ ผมลงทุนกับ คลิปนี้ไปประมาณเกือบ 2,000 นะครับในการได้อาชิองมาเนาะแต่ ในอนาคตผมอาจจะ ไปหาเกียร์มาให้มันใส่นะผมต้องรอเกียร์แบบรอบโดนแน่นอนมาก่อนนะครับผมจะลองแบบ เปิดสัก 7,000 รูบี้อะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนะครับผม เดือนนี้ผมอาจจะลงคลิปน้อยกว่าเดือนที่แล้วเนาะมันอาจจะเป็นคลิปไม่ค่อยมากนะแต่แบบผมจะพยายามแบบ ลงเรื่อยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม